อันนี้ก็เป็นเอ่อปีที่สองแต่ว่าผมปีสี่จะจบแล้วนะ เออ แม่ภูมิใจไหมครับ แต่ยังไม่ชัวร์นะ <laughs> เราเล่นเราเล่นครับผมก็ดีใจครับที่มีวันที่หกธันวา ให้ผมกับเพื่อนๆได้มาเจอหน้าทุกคนในวันนี้นะครับ ก็มันเป็นวันที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นวันที่ผมรอคอยให้มันถึงไวๆในทุกๆปี เพราะว่าอยากมาเจอหน้าทุกคนเมื่อกี้ตอนที่ได้เดินลงไปก็ทุกคนก็ดูจะยิ้มแย้มแล้วก็น่ารักกันมากเลยครับ ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ ทุกคนดูกินอิ่มนอนหลับดู happy ผมก็ดีใจครับ
แปลว่าอะไรวะภู
เขาดูสดใสไงเขาดูสดใส
อ๋อ fresh fresh fresh
ใช่ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆหน่อยก็ชอบตอนอยู่สิบสองคนนะ เมื่อกี้มันก็มีโอกาสให้เราได้แบบย่อยคนลงแต่รู้สึกข้างหลังมันวิวๆชอบเวลาพวกเราอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมาก
ครับผม ปกติคุณภูไม่ใช่จะคนจะพูดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่
เขินแล้วคนไหนมีความสุข
เจอไม่เคยผมเพิ่งเคยเห็นเขาพูดครั้งแรก
ฮะ อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้า
เรียกต่อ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 